มะปิดกับส้มจี๊ดมันคืออันเดียวกันไหมคะ เดี๋ยวแม่ลองชิมก่อน อ่ะ <laughs> ลองไหม ดูนะฉัน โคตรเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวอย่างกับมะนาวอ่ะ ตอนนี้ หนึ่งสองสาม จี๊ดจ๊าด <laughs> พี่วางไว้เลยค่ะขอบคุณครับ เอาไหม ไม่เอาหรอไม่เอาหรอมันเปรี้ยวใช่ไหม เอาไว้ในนี้นะ มันเปรี้ยวมาก โอ้ เอ้ยได้เหรอ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวจนลุกเลยอะ <laughs> ลุกขึ้นเลย ไม่ต้องกินหรอกนะเนาะไปในนี้นะ ได้เปรี้ยว อันนี้ก็เปรี้ยวเลย สวัสดีค่ะ วิยุงมา เดี๋ยวจัดการมัน พี่ๆรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปเอาที่ตียุงมาก่อน ยุงเยอะมากเลย แต่นี้ไปเอาที่ตียุงก่อน เดี๋ยวมานะคะแป๊บหนึ่งนะคะ อ้าว One two three อุ้ยยุง ไป ยุงตัวลายมันบังอาจ
ยุงกัดไหม
ฮะเนี่ย
ดีนั่งอาซ่าเลยเหรอ
<laughs> อืม
อ้าวแต่ดีกินนมไหมอ่ะ
กินนมไหมคะ
บ่ายสอง
เมื่อกี้กินข้าวไป
กินข้าวแล้วแล้วกินนมอีกเหรอ เมื่อวานอาบได้หลาย ไม่เอาเข้าปากนะ
เปรี้ยวมาก ป้าพาเรา เอาไปแทนมะนาวได้แล้ว
เปรี้ยวแต่กินมันไม่ได้ เอาแต่นี้กินนมก่อนค่ะเดี๋ยวไม่อุ่น
มามา
อุ่นไม่ถูกใจกินนมก่อนลูกกินให้หมด
มานั่งกัด กัดตรงนี้แหละ
อู้ยุงตอมแล้วคุณเปา
อุ้ยเอา
อุ้ยดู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 บินบินไม่ได้ ทำไมยุงมาไวแท้
อืม
นี่ขนาดกลางวันนะ
อ่ะอ่ะถือเอง
เดี๋ยวป้าจะตบยุง
อันนี้ถือเอง
บินมานี่แหละ
อ่ะ
อันนี้คือเปิดแล้วใช่ไหม
ไม่เก็บแล้วนะ
ปุ๊บปะปุ๊บปะปุ๊บปะพอจะตบแล้วหาย
มาล้างมือกันล้างมือกันล้างมือกัน
แสดงว่ามันหอมหนู มันหอมแสนดีใช่ไหม
อืม
แสนดี
หอมเนื้อเด็ก หอมเลือดเด็ก
พอตั้งท่าจะตบหนีหนีเข้าไปในรู
เมื่อกี้เห็นเข้าบ้านไปหนึ่งตัว
เลย
ตัวใหญ่ด้วย
อ้าว
ถ้าหนึ่งลูก
เอาคุณเปายังไม่ได้ขึ้นห้องเลยเนี่ย
ยังเลย
พี่ได้ยินคุณเอิร์ธบอกว่าเข้าห้องอ้าวพี่จะอ๋อ
อ๋อ อยู่นี่
แสดงว่าหูไม่ดี
อ่ะสวัสดีกินนมก่อนลูก
หูป้าไม่ดีใช่ไหมคะ คุณแผน
one two one two three เอ้ยอ่ะ
สวัสดี
อ่ะมัมมัมก่อน
สวัสดีถือเองโอบีบส้ม
บีบส้มกำลังสนุกกับส้มอยู่ค่ะ ทิ้งก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราเล่นกันใหม่โอเค
สวัสดีไอนมก่อนค่ะ สวัสดีถือนมกินเองก่อนเลยลูกหนูขา สวัสดีตาตา
มา มา
ตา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 
หอมใช่ไหมหอมใช่ไหม
อ้ำ
มันหอมใช่ไหม
อ้ำอ้ำเร็วค่ะ
อืมมา
กัดเองเร็ว
อ่ะนี่ one
ดูที่กัด
two <laughs> โอ้ย
ให้ใครดูล่ะ
<laughs> มันยังอยากเล่นอยู่ ไม่หิวเหรอลูกหิวไหม อืม ไปกินบนห้องกันดีกว่า
ห่วงเล่นมา งั้นเล่นไปก่อน เดี๋ยวเล่นไปแล้วคุณป้าเอาไปส่งนะป้ารออยู่ที่ห้องนะ
ได้ โอ้ยยุงปะป้า ข้างหลังอยู่
โอ้ย
เราโดนน้ำแล้วเราจะช็อต
ไม่ชอบละ แต่ในช็อตดี
อืม
ตกในห้องน้ำแบะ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 
เมื่อกี้เนี่ยอยู่ในโถงเนี่ยแหละ
รัวเลย ตัวเดียวแบบว่าศพหาไม่เจอ
อืม
มันแตกรัว
กลางวันนี้แสนดีกินข้าวกับอะไรไปคะ
กินข้าวกับปลาม่อง
มาแซลมอนเลยเหรอ
ปลาม่อง
โอ้มีโอเมก้านะ นี่ส้ม แสนดีต้องนี้ ผ่าส้ม
ปลาม่องปลาม่องปลาม่อง ไม่มีแหละ
อืม
มันแอบแหละ
เดี๋ยวมันก็มา
ไม่พอมัน
นี่ไง หน้าตรงนี้หรือเปล่า
รู้ว่ามีไม้ พอมันรู้ว่ามีไม้ ขนาดกลางวันไม่น่าออกมันยังออก
ยุงกลางวันน่ากลัว
เออ
เดี๋ยวไปส่งนะ
อุปกรณ์ ซื้ออุปกรณ์ปลูกผักมา
เล่นก่อน <laughs> เปล่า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 ให้เลย
โถ เออ
ยกให้เลย
ป้าจะเอาไปปลูกบ้าน
แสนดีชื่อจริงใช่ชื่อจริงชื่อเล่นชื่อเดียวกันเลยค่ะแสนดี
ถ้าเอาไปปลูกผักบ้านนะให้เนี่ยขนกลับบ้านนะ
<laughs>
<laughs> เอาผักอะไรมาปลูกเดีย
หรือว่าเราเอาไปปลูกที่สุพรรณไหม
เออเอาไปปลูกสุพรรณ
นะแต่ว่ามันต้องอยู่ข้างๆบ้านพี่พันธุ์อ่ะมันต้อง
อุ้ย ไม่มันต้องใช้ไฟ
เสียบ ใช้ไฟ
เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวป้าจะหาอะไรมาปลูก
ได้
ต้องดูผักที่มัน น่าปลูกก่อน แต่นี่มันไม่เหมาะกับปลูกมะเขือเทศหรอ
อืม
มะเขือเทศต้องลงดิน
พวกผักสลัดนะเขาทำ
ใช่ มันต้องปลูกผักสลัด
ตุ้งตุ้ง โอ้ย น้ำเปรี้ยวไปหมดแล้ว
คุณแสนมือบวมเลยเห็นไหมน่ะ แขนจะบวม
โดนตอนไหนอะ
กลางคืนไง
เหรอ
บอกบ้านคุณปู่อะยุงเยอะต่อให้เขาขยับก็ยังโดนกัด
อืม อืม
เห็นไหมเท้าน่ะ
แขนด้วย
ที่เก่าอ่ะ
เอ้า
พออาบน้ำเสร็จจะพับแขนให้ใช่ไหม ต่อให้ขยับยังไงยุงก็หอมเด็ก ไล่ไม่ไป
สวัสดีค่ะ
แสนดี
กำลังเพลินกำลังเพลิน
มือนี่เหี่ยวเลยนะบอกไว้ก่อนนะเล่น
เล่นน้ำ
เอ้า ได้มาใหม่อีกเหรอ
เนี่ยอันเนี้ยเพิ่งเห็น
อันเมื่อเช้ามีแค่นี้นะ
นะนี่
อันนี้ได้อะไรไม่
นี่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 
อันนี้ได้เมื่อเช้าเนี่ย2 1 2 3 4
<laughs> มันกัดยังไงของมันเนี่ยฮะ
เห็นเมื่อเช้า นี่4แต่อันเนี้
ยุงกัดแสนดี
ยคืออะไรมาใหม่เนี่ย
มาใหม่ มาใหม่มาเสิร์ฟใหม่
หรือว่าเล่นมาไอเนี่ยเปื่อยนะ แสนดี
อันนี้เห็นตอนที่คุณปู่มาส่ง
อ้าวโดนใหม่
ชอบตานะ
เพราะว่าบ้านคุณปู่ยุงเยอะเห็นไหมได้ใหม่นะเนี่ย
ต้องติดไปถ้าเกิดไปบ้านคุณปู่ต้องติด
เราต้องติดสติกเกอร์แล้วแหละ คนสวย แล้วได้แล้วดำเลยนะเราอะตรงไหนเนี่ย
ยุงรุมยุงตอมนะ
โหได้เพิ่มเฉยเลยเป็นไงเล่นแป๊บเดียวเอง นี่ขนาดขยับทั้งวันนะเนี่ย
ป่ะให้เล่นอีก5 นาทีนะเดี๋ยวจะไปกินนมกันบนห้องนะ
ถ้าไปรออยู่ห้องนะ แต่นี่ต้องล้างมืออย่างหนักเลยเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวแสบเลย โหได้มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะคนสวยตั้งใจเล่น อ่ะพี่ๆเล่นเป็นเพื่อนแสนดีนะ
จะเอานมไปเอานมอยู่นี่
อ่ะ ลืม แต่แม่จะ ตบยุง จ้าจ้าจ้าฮัจ้าฮัจ้าจ้า แย่จังทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายดวงใจเฮลเฮล เฮลเฮล แย่จังทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายดวงใจเฮลเฮลแม่ไปเปลี่ยนน้ำให้ไหม อันนี้แม่เปลี่ยนน้ำให้อันนี้น้ำมันเปรี้ยวแล้ว ใส่จานไว้ก่อนนะอ่ะ ใส่จาน กินไม่ได้ ว้าว เห็นไหม อ่ะใส่ไว้ใส่ไว้ นี่ อ่ะใส่ดี ใส่ไว้อ่ะ เอาใส่ไว้ดิ ใส่ไว้เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนน้ำให้ ไป เปลี่ยนน้ำกันนะ เอ้ยอ่ะ เอาอันนี้ อ่ะอันนี้ไว้ ฝากไว้ก่อน ไว้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้ค่ะ แป๊บนึงค่ะ ว้าย อ๋อลงมานี่ เอ๊ะอยู่ตรงนั้น ไม่ขอไม่ขอแม่สันดีเฝ้าไว้นะเฝ้าไว้นะ ว้าย ดมได้อย่างเดียวกินไม่ได้หรอก ไป สวัสดีค่ะ หน้าสวยเหมือนแม่จริงเหรอ <laughs> พี่บอกว่าหนูหน้าเหมือนปู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แซนดี้ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรคะ แซนดี้ อุ้ย มือเปื่อยแล้ว ล้างมือแล้ว ล้างมือแล้ว มือเปื่อยแล้ว มือเปื่อย มือเปื่อยมากๆเลย ล้างมือ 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 ทำงี้ อ่ะ แซนดี้ทำงี้ มือเปื่อย one two three one two three ล้างมือค่ะ three อ่ะ อ่ะลูก <laughs> มือเปื่อยมากเลย ล้างมือ ล้างมือ ว้าย ดูดิ มือน่ากลัวมาก เล่นจนมือเปื่อยเลย ไปกันดีกว่า น่ากลัวไหม น่ากลัวเนาะ กินน้ำ อยู่ตรงนั้นนะ คอยก่อน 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 คอยก่อนนะ โอเค แซนดี้ แซนดี้ช่วยเก็บหน่อยได้ไหมคะ เอาของมาเก็บใส่ในนี้ได้ไหม อ่ะ ช่วยกัน เอาของมาเก็บใส่ ใส่ ใส่ โอเคค่ะ เก็บใส่ได้ไหม มา ช่วยกันเก็บนะ นี่ แซนดี้เก็บให้หน่อยค่ะ ไป มา ช่วยเก็บ ช่วยเก็บ นี่ โอเค ใส่ ขอบคุณค่ะ ให้หมดเลยนะ นี่ด้วย นี่ด้วยลูก ขอบคุณค่ะ นี่ด้วยลูก นี่ นี่ มีด มีด ไว้กินไม่ได้หรอกนะ มันเปรี้ยว เปรี้ยวยังไงทำตาปิดเปรี้ยว อันนี้เก็บให้หน่อยดิ จะหมดแล้ว เอ้ย กินมั้ง โอ้โห กินหมดแล้ว อ่ะ นี่ ช่วยกันเก็บ อีก2 อัน ใส่ ขอบคุณค่ะ เย้เก่งเลย เก่งเลยแหละนะ ไปตัวเปียกแล้ว ดูดิให้พี่ๆดูที่ว่ามือเปื่อยแค่ไหนอะคะ มือแสนดีเปื่อยมากเลยนะนี่ มือเด็กเปื่อย <laughs> มือเหี่ยว บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บค่ะ มาแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะอุ๊ยขอบคุณ I love you นะคะ แสนดีดูดิโดนยุงกัดเพียบเลย ว้าว แสนดีไปกินนมก่อนนะพี่ๆนะบ๊ายบาย